ได้รับการบรรจุอยู่ในแผนงานของกรมชลประทานแล้วนะครับ โดยอ่างเก็บน้ำห้วยเกาะเคียนเนี่ยปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ ความจุประมาณ สิบเก้าจุดสอง ล้านลูกบาศก์เมตร ถ้าตามแผนเนี่ยก็จะสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขณะที่อ่างเก็บน้ำหนองกระทิง แล้วก็คลองกระพงเนี่ยก็จะมีก็ได้มีแผนการนะครับดำเนินการเตรียมการก่อสร้างตามลำดับต่อไปนะครับ ทั้งสามแห่งเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหา ซึ่งถ้าสร้างเสร็จแล้วทั้งหมดก็จะสามารถสนับสนุนแหล่งน้ำ ได้อีกประมาณ หกสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ซึ่ง ขอเรียนว่าปริมาณน้ำทั้งหมดที่จังหวัดเรามีเนี่ยจริงๆแล้วก็เพียงพอที่จะสนับสนุนการประปาได้นะครับแน่นอน เพียงแต่ว่าในจังหวัดเราเนี่ยมีการผลิตภาคเกษตรอีกจำนวนมากนะครับทำให้น้ำทั้งส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยเราจำเป็นจะต้องสนับสนุนการเกษตรด้วยนะครับทำให้การประปาเนี่ยก็อาจจะมีได้รับผลกระทบบ้าง แต่เราก็ต้องจัดหาแหล่งน้ำให้การประปาเป็น priority ลำดับหนึ่งนะครับนอกจากนี้มีโครงการสำคัญอีกอันก็คือโครงการที่ศึกษาที่จะผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำคลองพระสะทึงมายังอ่างเก็บน้ำคลองศรียัดที่จะมาเติมน้ำให้ให้อ่างศรียัดมีความมั่นคงมากขึ้น อันนี้แผนงานตัวนี้ก็คาดการณ์ว่าถ้าสามารถทำได้เนี่ยจะสามารถเสริมปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำคลองศรียัดได้อีกประมาณปีละหนึ่งร้อยล้านลูกบาศก์เมตร แต่โครงการนี้ยังเป็นโครงการที่อยู่ในขั้นตอนการของงบประมาณเพื่อการศึกษานะครับ แล้วก็ประการสำคัญก็คือถ้าได้รับการศึกษาแล้วนะครับ การก่อสร้างตัวนี้ก็จะเป็นการก่อสร้างบนพื้นที่ของอุทยานนะครับ เขตป่าสงวนแห่งชาติ ก็จำเป็นจะต้องได้รับการผลักหนุนสนับสนับสนุนจากทางคณะกรรมการท่านรองเลขาเนี่ยแหละครับว่าจะสามารถช่วยผลักดันโครงการนี้นะครับ ให้สามารถสนับสนุนแหล่งน้ำให้กับทางจังหวัดเรานะครับ ซึ่งน้ำส่วนนี้ทั้งก็จะสนับสนุนได้ทั้งน้ำดิบการประปา แล้วก็ด้านการเกษตรด้วยเช่นเดียวกันครับ ภาพภาพภาพรวมของ การพัฒนาแหล่งน้ำจังหวัดฉะเชิงเทราก็ขออนุญาตนำเรียนเท่านี้ครับ